ตลาดนอกจากจะเป็นศูนย์กลางการซื้อขายสินค้าของชุมชนแหล่งรวมสินค้านานาชนิดแล้วยังอาจเป็นแหล่งแพร่กระจายโรคไปยังชุมชนได้ด้วยเช่นกันหากไม่มีการควบคุมดูแลด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยด้านอาหารอย่างถูกต้องรัดกุมและต่อเนื่องกระทรวงสาธารณสุขห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชนจึงได้ผลักดันการดำเนินงานตลาดสะอาดอาหารปลอดภัยโดยการดูแลของกรมอนามัยร่วมกับภาคีเครือข่ายอาทิกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมปศุสัตว์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและกรุงเทพมหานครเข้ามาร่วมพัฒนาตลาดสดทั่วประเทศให้ได้มาตรฐานตามข้อกำหนดในกฎกระทรวงเพื่อให้ตลาดสดและตลาดนัดในทุกชุมชนเป็นตลาดที่สะอาดถูกสุขลักษณะจำหน่ายสินค้าที่ปลอดภัยจากเชื้อโรคและสารปนเปื้อนที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยการดำเนินโครงการตลาดสดน่าซื้อและตลาดนัดน่าซื้อซึ่งได้กำหนดเกณฑ์ในการควบคุมตลาดไว้สามด้านคือ หนึ่ง ด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมคือเน้นการจัดการตลาดให้สะอาดเป็นระเบียบมีแผงจำหน่ายสินค้าและการจัดวางสินค้าที่ถูกสุขลักษณะผู้ขายของมีการปฏิบัติตนถูกต้องมีการจัดการขยะและของเสียอย่างถูกหลักสุขาภิบาล สอง ด้านความปลอดภัยของอาหาร อาหารที่จำหน่ายในตลาดต้องผ่านการตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหารโดยต้องไม่พบสารอันตราย สาม ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ตลาดต้องจัดให้มีกิจกรรมด้านการคุ้มครองผู้บริโภคคือ หนึ่ง จัดให้มีบอร์ดให้ความรู้แก่ผู้บริโภคในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารปลอดภัยโภชนาการและสุขลักษณะของตลาด สอง จัดให้มีจุดทดสอบสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมอยู่ประจำจุดทดสอบและมีการตรวจสอบสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ สาม จัดให้มีเครื่องชั่งกลางที่ได้มาตรฐานไว้บริการผู้บริโภคในตลาดอย่างน้อยหนึ่งจุดและการจัดทำทะเบียนผู้ขายของสำหรับตลาดนัด หากตลาดผ่านเกณฑ์การประเมินตามมาตรฐานแล้วจะได้รับป้ายตลาดสดน่าซื้อและตลาดนัดน่าซื้อซึ่งหมายถึงตลาดมีสุขลักษณะที่ดีมีการควบคุมดูแลด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบถูกต้องรัดกุมและอาหารมีความสะอาดปลอดภัย จากผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของกรมอนามัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งประสานความร่วมมือกันในการพัฒนาตลาดสดให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานตลาดสดน่าซื้อ ทำให้ปัจจุบันมีตลาดสดทั่วประเทศที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานไปแล้วมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลสำเร็จของการพัฒนาตลาดสดในวันนี้ นอกจากความมุ่งมั่น ความร่วมมือกันอย่างจริงจังของทุกภาคส่วนแล้ว ภาระหนักที่ยากยิ่ง คือการรักษามาตรฐานตลาดสดน่าซื้อให้ได้อย่างสม่ำเสมอ และเพิ่มความเข้มข้นในการดูแลตลาดนัด ซึ่งนับวันจะเพิ่มมากขึ้นตามวิถีชีวิตของสังคมที่เปลี่ยนไป เพื่อความปลอดภัยในสุขภาพอนามัยของประชาชน ตลาดนัดไทยต้องถูกสุขลักษณะอนามัย ถูกกฎหมาย และตั้งถูกที่ เพื่อก้าวสู่เป้าหมาย ตลาดสะอาด อาหารปลอดภัย Healthy Market Safe Food และพัฒนาตลาดนัดทั่วไทยให้เป็นหนึ่งจังหวัด หนึ่งตลาดนัดต้นแบบ